เขามีปัญหามากเลยครับการเรื่องขับรถ
ไม่มันไปยิงนั่นแหละ ของนี่มันไปยิงนั่นแหละเขามันไม่เหมือนเราหรอก
ในการเรื่องขับรถครั้งนี้เขาต้องช่วยผู้แนะนำเป็นอย่างดี
มันไม่สู้มาเหมือนเราหรอก มันทานแล้วเลยเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่หิวเขาจะกินพรุ่งนี้นู่นวันนี้ยังไม่กินเมื่อวานไม่หิว
นั่นคือผม เรามาดูกันว่าเขาจะยกล้อได้กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไม่รู้เขากินอะไรของเขา
ตอนนี้เอา
<laughs>
เอาคุณครับ เราไม่ได้ให้คุณ
เขาบอกว่าไม่หิวจะกินพรุ่งนี้นู่นเขาบอกอย่างนี้
เราไม่ได้จ้างคุณให้มาตกน้ำครับ
เออให้ไม่อยู่ไปก่อน
เราจ้างคุณให้ขี่รถครับ
จ้าจ้าจ้า เออพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยเรียกเขาด้วยนะเดี๋ยวเผื่อ
นั่นไง
เดี๋ยวมันไม่รู้เรื่องไงมันไม่รู้จักตื่นอะไรเงี้ย
เอาเฮ้ยข้ามแล้วพี่ใจ เราข้ามเกาะมาแล้ว
โอเคโอเค โอเคบ๊ายบาย
เห็นปะ หายดาวด้วย แล้วก็ไม่มีดาวแล้วด้วย
เอ้ย เอารถนั่นเลยครับ เอา อยู่ดีขึ้นเลยครับ ดาวขึ้นครับ รีบขี่รถไปเลยครับ ตำรวจมาแล้วครับ มาจับเราครับ เฮลิคอปเตอร์ก็มาครับ
จ่ายพอแล้วนะจ่าย
อ่า
ครับ ครับ รีบหนี
ยี่สิบนาฬิกา
ค่ะ
สามสิบเก้า
นาที
ขึ้นไปได้แล้ว